ฟังกติกาให้ดีนะครับ
นี่
scoreboard ทางด้านหลังของเรานี่นะครับเดี๋ยวจะมีตัวเลขขึ้นทั้งหมด 10 หลัก เราจะค่อยๆปล่อยทีละตัวเลขนะครับว่าอภิมหาเศรษฐีทั้ง 5,000 คนที่คนแรกสามารถโทรเข้ามาติดมือถือของวู้ดดี้คนแรกแค่นั้นเองรับทองคำด้วยและที่สำคัญนะครับวู้ดดี้มีโทรศัพท์แล้ว
ใช่ครับ
แต่คุณยังไม่มีซิมนะสิ
เอาอย่างนี้ผมขอซิมได้ไหมอยู่ไหนได้ข่าวว่ามีสาวสวยถือซิมมาอยู่ไหน
ได้
ไหนเอ่ย
อยู่ไหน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 
ซิมอยู่ไหนซิม
ขอซิมหน่อยครับเอาปรบมือดังต้อนรับต้นหอมอีกหนึ่งรอบ
สี่ โอ้
อ๋อซิมอยู่กับซิมซิมอยู่กับซิม
อาซิมอ่ะ
เดี๋ยว
นั่นอาซิมนี่หว่า
อาซิมอ่ะ
ซิ มอยู่นี่
และไม่น่าเชื่อเลยครับชุดนี้ทำให้หนุ่มๆทางด้านล่างนี่ถือว่าได้ของขวัญกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว
ไหน อาซิมอยู่ไหนซิม
ซิมอยู่กับซิมโอ้ย ซิมอยู่ในมือของต้นหอมเองค่ะ
เอาละครับวู้ดดี้ไปรับซิมจากต้นหอมเลยนะเพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีเบอร์ขึ้นเองก็ตามนะคุณยังไม่สามารถโทรติดต่อได้เพราะว่ายังไม่ได้เอาซิมใส่
นะครับ
เลือกหนึ่งซิม
เข้าไปในมือถือนั่นเองครับ
เขาให้เลือกหนึ่งซิมให้เลือกหนึ่งซิม
ปรบมือได้ให้ต้นหอมหนึ่งรอบด้วยนะครับเย้
จะเลือกได้หนึ่งซิมในมือมีอยู่ประมาณเยอะมากค่ะ
คุณสับก่อนคุณสับก่อนสิคุณสับก่อน
อ่ะสับก่อน
เอาละครับแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวหยิบมือถือทิ้งไว้นะฮะ
แฟร์ สับ
นี่เราใส่เสียบกันสดๆเลย
สดๆเลยนะครับ
สั่นหมดแล้วเนี่ย
ผมเอาเบอร์นี้แล้วกัน
เอาละครับคุณที่ช่วยดูก่อน
นี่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 
ให้ผมประกาศนะ
นี่ครับ
ให้ผมประกาศนะ
แกะเลย แกะก่อน
เอาละครับคุณนี่คุณแกะซิมนี้คุณแกะแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศเบอร์ครับ
เบอร์
เดี๋ยวให้พี่เคประกาศเบอร์ให้พี่เคประกาศเบอร์
เอาละ
เดี๋ยวให้เขาใส่ให้เรียบร้อยก่อนใส่ให้เรียบร้อยก่อนใส่ให้
ประกาศเบอร์ได้ก่อนเลยนะคะมันมีเบอร์
ไม่ได้พี่
เรียบร้อยก่อนยังใส่ไม่ได้ถือไว้ก่อน
อ่ะ
ผมประกาศก่อน
ประกาศเบอร์ก่อนนี่เบอร์
ถือไว้
ดูตาบอดนะครับขอให้ทั้ง
อย่าไปไหน
5,000 ชีวิตที่นี่โชคดีเพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีภายในพริบตา
หายใจลึกๆ
ซ้อมซ้อมซ้อม
062 226 2269
มีใครยังไม่เห็นเห็นนะโอเค
ผมนับ ผมนับ 5นะผมนับถอยหลังแล้วคุณใส่
เอาละ
จาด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 า
5 4 3
จาม อาจาดาดาดาจามนี่รายการมี 3 ชั่วโมง
2 1 ใส่เลย
ดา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 ฮ่าฮ่าฮ่าเร็ว
เอาโทร
เอาแล้ว
เลย
เร็ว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 
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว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 
เอาละ เอาละเอาละลุ้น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 
มายังมายัง
คนแรกที่โทรเข้ามายิงเลยยิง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 
ลุ้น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  สัญญาณกำลังจะมาแล้วครับ สัญญาณมาแล้วครับ
แต่ยังมายัง
สัญญาณมาสัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้ว
เอาละเปิดแล้วมือถือมาละ
สัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้ว
062 226 2269
2269
ไม่มีใครติดแล้วเอาเขาไม่เอา
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยเฮ้ย
จบ
รอหน้าจอพี่
เปิด
นี่นี่
โอ้ยตอน
สปีกเกอร์นะ
นี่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 
นี้คนทั้งประเทศรอลุ้นอยู่
ตึกตักตึกตัก
5,000 ชีวิตต่างโทรเข้ามา
ต้องเป็นคนในที่นี้ด้วยนะครับทางบ้านไม่ต้องโทรมานะฮะ
ทางบ้านไปลองมา
ทางบ้านไม่ต้องโทรมา
เพราะว่าไม่ได้อยู่ดี
ถ้าไม่ได้อยู่นี้ก็ไม่ได้รับรางวัลนะ
ทางบ้านไม่ต้องโทรมานะครับ
ไม่ได้อยู่นี่ไม่ได้รับรางวัล
มาแล้วกลับไปก็ไม่ได้นะ
ต้องคนที่อยู่ที่ Arena 10 เท่านั้น
เอาโทรศัพท์มา
ต้องคนที่อยู่ที่
ไม่มี
Arena 10 เท่านั้น
เกิด เฮ้ย
โอ้
เอ้ย
ย
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วใครโทรติดยกมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ใครโทรติดยกมือ
ทุกคนเงียบลองคุย
เงียบก่อนครับเงียบก่อนครับ
เราคุยกับเขา
เงียบก่อนครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับมาติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วครับแป๊บนึงนะฮะ
เปิด speaker
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
คุณอย่าสั่นดิ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลจะวางไปทำไมอ่ะ
อ้าววางไปอ่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไม่วาง092438ใคร
นี่
คุณรับสายหน่อยสิรับสายหน่อยสิรับสาย
รับสิรับสิไม่รับอ่ะ
รับสายก่อน
รับสายโทรศัพท์ค่ะรับสายโทรศัพท์ค่ะ
รับสายก่อนไหมครับ
รับโทรศัพท์
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
รับโทรศัพท์ก่อนเลย
เช็คก่อน
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่ามัว
จะเป็นเธอเหรอ
คุณออก speaker ดิออก speaker
กรี๊ดอย่ามัวกรี๊ดรับสาย
คุณออก speaker ไม่ได้เลยไง
เอาเบอร์ก่อนเอาเบอร์มาก่อนเอาเบอร์มาก่อนเร็ว
เอาละครับ
เร็วสิ
แหงไปด้วย
เอาเบอร์เธอมาดิขึ้น
0
ไม่โทรเข้ามาโทรเข้ามา
มา
ว่ะ
ใช่เมื่อกี้นี้ทีมงานเช็คแล้วนะฮะแล้วเบอร์ที่ได้เนี่ยก็คือผมขออนุญาตอ่านแค่6เบอร์แรกนะครับแล้วทีมงานมีข้อมูลนี้อยู่ในมือถือแล้ว0 9 2 9 5 1 ตืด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 ทีมงานครับใช่เบอร์นี้ไหมฮะ ใช่ครับน้องอะไรครับ น้องแอมทองคำ1 ล้านบาท
เอาตังไปทำอะไร
โอ้โ
สุดยอด
เอาตังไปทำอะไร
ห
มาก
เอาตังไปทำอะไร
มอบเลยอ่ะ
โอ้โห
ฮะให้แม่นะ
นี่
ให้แม่นะห้ามมาไปใช้เองหมดนะ
นี่
โอ้
ฮะต้องเอาไปให้แม่นะ
ย
นะ
โอ้ นี่เลยครับนี่เลยฮะ
อะไรนะ
รับก่อนเลยนะครับ
นี่เลยครับต้นหอม
รับจากพี่วู้ดดี้เลยค่ะเอาจากคุณตาลจากคุณตาล
คุณตาลนี่ครับนี่ครับนี่ฮะ
คุณเสียใจอะไรยังไงครับ
อ๋อ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โน
ตื่นเต้นมากค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับแม่ครับ
หนูทำได้แล้วค่ะแม่
โอ้
มือหน่อย
โอ้ สุดยอดจริงๆเลยสุดยอดจริงๆเลยนะนี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อุดรค่ะ
อุดร
เอาเป็นคนอุดร
นี่ไงที่คนบอกว่าคนต่างจังหวัดทำไมร่วมสนุกไม่ได้ ก็นั่งรถมาไง
โอเค ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีมูลค่า
1 ล้าน
1 ล้านบาทยินดีด้วยจ้ายินดีด้วย